สวัสดีค่ะ พบกับนัตตี้อีกแล้วนะคะ แสดงว่านัทมาวันนี้ต้องมีคอนโด rare area rare item นะคะ ตามสไตล์ของ rarecondo มานำเสนอเพื่อนๆแน่เลยนะคะ วันนี้นัทอยู่ในย่านรามคำแหงนะคะ ตรงนี้เลย อยู่ที่คอนโดชีวาทัยรามคำแหงค่ะ คอนโดนี้บอกเลยว่าเป็น area ที่แบบว่าหายากจริงๆนะคะ เนื่องจากว่าเป็นคอนโดที่ใกล้ทั้ง MRT ใกล้ทั้ง Airport Link นะคะ มีท่าเรือวัดท่ากลางนะคะ ที่สามารถนั่งเรือไปในเมืองได้อีกด้วยนะคะ แล้วยังล้อมรอบด้วยห้างเดอะมอลล์บางกะปิเดอะมอลล์รามคำแหงนะคะ แล้วก็ยังมีทางบิ๊กซีโลตัสนะคะ แล้วก็มีร้านอาหารแถวนี้เยอะมากๆเลย ถือว่าเป็นทำเลที่แบบเพื่อนๆไม่ควรพลาดเลย ถ้าเกิดว่าใครทำงานอยู่โซนนี้นะคะ โซนรามคำแหงบางกะปินะคะ หรือว่าใครทำงานเข้าไปในเมืองนิดหน่อยอย่างเช่น เข้าไปทางรัชดาพระราม 9 ตรงนี้ก็มีทางเชื่อมไปทางสุขุมวิทได้ด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดไปทางซ้ายมือของนัทนี่ก็คือสามารถผ่านลำสาลีเข้าลาดพร้าวได้ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางสำหรับการเดินทางเลยนะคะ และที่นี่ที่สำคัญใครที่มีรถยนต์นะคะ ก็สามารถจอดรถได้เพราะที่นี่มีอาคารจอดรถนะคะ ให้ถึง 5 ชั้นเลยนะคะ ทำเลเทพขนาดนี้นะคะ มาดูตัวโครงการว่าจะเทพขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวนะจะพาไปชมโครงการกันค่ะ ตามมาเลยค่ะติดกรอบรูปแล้วก็ใช้วอลเปเปอร์ลายเกาหลีนะคะ เรายังมีพื้นที่เหลือนะคะ ที่ให้เพื่อนๆสามารถวางของหรือว่าตั้งโต๊ะเล็กๆ มาดูในส่วนของโครงการนะคะ โครงการชีวาทัยรามคำแหงเป็นคอนโด high-rise 33 ชั้น นอกจากจะโดดเด่นในเรื่องของทำเลที่ตั้งแล้วยังโดดเด่นในเรื่องของ Facility และ Security อีกด้วยนะคะ โดยระบบ Security เนี่ยที่นี่มีถึง 5 ชั้นเลยทีเดียวนะคะ เมื่อเราเข้ามาถึงตัวโครงการเนี่ยเราก็จะเจอระบบรักษาความปลอดภัยระบบแรกก็คือรปภ.นะคะ ก็คือที่จอดรถเนี่ยเราจะมีระบบสแกนที่จอดรถให้ด้วยนะคะ ก่อนเข้าโครงการเนี่ยยังมีระบบสแกนใบหน้าแล้วก็สแกนลายนิ้วมือถือว่าเป็น Security ที่ทันสมัยสุดๆไปเลย ส่วนของสภาพแวดล้อมของโครงการกันบ้างนะคะ แม้ว่าที่นี่จะเป็นโครงการ high-rise ถึง 33 ชั้นนะ แต่ก็มีการแต่งเติมพื้นที่สีสันสีเขียวนะคะ ให้เราเนี่ยได้เดินพักผ่อนหย่อนใจนะคะ เป็นสวนหย่อมอยู่ด้านหลัง โดยด้านหลังเนี่ยเรายังมีประตูลับนะคะ ที่สามารถเดินไปยังท่าเรือวัดท่ากลางได้เลยนะคะ ซึ่งสะดวกสบายมากๆเลย สำหรับใครๆที่ชอบออกกำลังกายนะคะ ที่นี่ยังจัด Facility เด็ดๆ ให้อย่างสระว่ายน้ำของที่นี่นะคะ จะเป็นแบบ Infinity Pool นะคะ ให้เพื่อนๆได้เห็นวิวเมือง top view บนชั้น 33 ได้ 180 องศาเลยนะ ส่วนฟิตเนสของที่นี่ค่ะ มีเครื่องเล่นหลากหลายมาก เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกใช้ฟิตเนสเครื่องเล่นเนี่ยตามสไตล์ของเพื่อนๆได้เลย โดยฟิตเนสเนี่ยมีวิวหันไปทางสระว่ายน้ำแล้วก็วิวหันไปทางวิวเมืองนะคะ ถือว่าเป็น 360 องศาเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ขนาดทำเลและ ตัวโครงการ Facility ต่างๆนี่ยังว้าวขนาดนี้นะคะ ห้องเราจะว้าวขนาดไหนไปดูกันค่ะ เข้ามาดูในส่วนของโซนห้องของเราก่อนนะคะ จุดแรกที่เราจะได้เจอของห้องของเราก่อนเลยก็คือระบบคีย์การ์ดค่ะ ก็คือเราสามารถใช้ได้หลายระบบเลยไม่ว่าจะเป็นระบบลายนิ้วมือตรงนี้ติ๊ดๆตรงนี้นะคะ หรือว่าจะใช้เป็นสัมผัสใส่รหัสนะคะ หรือว่าจะใช้คีย์การ์ดแปะเข้าไปได้ ซึ่ง digital door lock ตัวนี้นะคะ เป็นระบบล็อก 5 ชั้นนะคะ ถือว่าเป็น Security ความปลอดภัยอีกอันหนึ่งที่เรามอบให้เพื่อนๆนะคะ เข้ามาชมห้องกันเลยค่ะ โซนแรกนะคะก่อนเข้ามาในห้องนะคะ ก็จะเจอโซนของครัวทางซ้ายมือของแนทตรงนี้เลยนะคะ เราได้มีเคาน์เตอร์ครัวนะคะ topper ด้วยลายหินอ่อนตรงนี้ให้นะคะ ซิงค์ล้างน้ำหลุมเดี่ยวนะคะ ให้อันนึงให้เพื่อนๆสามารถที่จะแบบว่าทำอาหารประกอบอาหารตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่วนด้านบนตรงนี้นะคะ เรายังมีช่องที่เราสามารถใส่ไมโครเวฟได้อีกหนึ่งเครื่องนะคะ ซึ่งเดี๋ยวแนทจะแถมไมโครเวฟให้เพื่อนๆตรงนี้ด้วยแล้วก็สามารถใส่พวกเครื่องปรุงรสต่างๆค่ะ
Okay.
ตรงนี้ได้เลย topper ตรงนี้ปิดให้เพื่อนๆให้ปิดระบบไฟฟ้าตรงนี้ให้แบบว่าห้องเราดูสวยงามมากขึ้นด้วยนะคะ คือแถมตู้เย็นให้เพื่อนๆเพิ่มอีกหนึ่งอันนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะทำอาหารปอกผลไม้เสร็จแล้วนะคะ ก็ยกมาทานตรงมุมนี้ได้เลยค่ะ มุมนี้นะคะเราได้แถมโต๊ะทานข้าวนะคะ พร้อมกับ 2 ที่นั่งนะคะให้เพื่อนๆสามารถนั่งจิบกาแฟว่านั่งทำงานชิลๆตรงนี้ได้นะคะ ซึ่งถัดไปตรงนี้ก็เป็นตู้เก็บรองเท้าหรือว่าตู้เก็บของที่นัทเตรียมมาให้เพื่อนๆอีกอันหนึ่งเหมือนกัน ถัดมาด้านข้างของนัทตรงนี้นะคะ จะเป็นโซนอีกโซนหนึ่งที่นัทชอบมากเลยนะคะ คือด้วยห้องนี้เราอยู่ชั้น 10 ขนาด 30 ตารางเมตรนะคะ ตรงนี้ยังเป็นพื้นที่แม้ว่าจัดสัดส่วนแล้วก็ยังเป็นพื้นที่กว้างนะคะ ที่เราจะใส่โซฟาขนาด 4 ที่นั่งตรงนี้ได้เลยนะคะ โดยห้องนี้นะคะนัทก็ได้ติดกรอบรูปแล้วก็ใช้วอลเปเปอร์ลายเกาหลีนะคะ ซึ่งมีความหนาและความคงทนแล้วก็ไม่เหลืองง่ายด้วยนะจ๊ะ ถัดไปจากห้องนั่งเล่นนะคะสำหรับใครที่ชอบแบบว่าพักผ่อนแล้วก็เปิดให้ลมเย็นๆสบายๆตรงนี้ เราก็มีระเบียงตรงนี้กว้างๆนะคะสำหรับที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถทำเป็นสวนเล็กๆก็ได้ หรือว่าจะ เอาเครื่องซักผ้ามาเครื่องหนึ่งตั้งตรงนี้ได้เลย1เครื่องนะคะ แล้วก็ตากผ้าได้นะจ๊ะแต่ถ้าเกิดแบบว่าใครเป็นสายแบบว่าชมวิวกลางคืนเนี่ยตรงนี้ก็สามารถตั้งโต๊ะแล้วก็จิบไวน์ชิมตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะค่ะเดี๋ยวพามาดูในโซนของห้องนอนกันนะคะ นี่ห้องนอนนะคะถือว่าเป็นห้องปิดนะคะกั้นแยกกับห้อง living room แล้วห้องครัวเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นสัดส่วนที่เป็นส่วนตัวได้เลยนะจ๊ะ เมื่อเข้ามาถึงในห้องนอนเนี่ยจะใส่เตียงขนาด 5 ฟุตนะคะ แล้วก็ built-in ตู้เสื้อผ้าให้เพื่อนๆแล้วเนี่ย เรายังมีพื้นที่เหลือนะคะ ที่ให้เพื่อนๆสามารถวางของหรือว่าตั้งโต๊ะเล็กๆ ตรงนี้ หรือว่าถ้าเกิดเป็นสาวๆคนไหนก็คือสามารถ ตั้งโต๊ะเครื่องแป้งเพิ่มเติมได้อีกนะคะ ในห้องนี้เราก็ติดแอร์เพิ่มให้อีก 1 ตัวนะคะ และอีกจุดไฮไลท์หนึ่งนะคะของห้องนี้นะคะ ที่เราตั้งใจทำให้ทุกคนเลยก็คือการ built-in ผนังด้วยไม้ HMR ที่มีความคงทนสูงนะคะ แล้วก็ดีไซน์ใส่กรอบให้มีความเป็นโมเดิร์นนิดๆนะคะ ติดแสงไฟไฮไลท์ลงมานะคะสำหรับเพื่อนที่ชอบนอนเล่นมือถือหรือว่าอ่านหนังสือตอนกลางคืนนะคะ ก็คือเปิดแค่ไฟถนอมสายตาตรงนี้ดวงเดียวก็พอแล้ว พอจะหลับเราก็ปิดไฟตรงนี้ได้เลยนะคะ มาดูในส่วนของโซนห้องน้ำนะคะ ที่นี่ถือว่าเป็นห้องน้ำที่กว้างมากๆเลยนะคะ โดยพื้นเนี่ยเราได้ปูแกรนิโต้ขนาด 60x60 นะคะลายหินอ่อนให้นะคะทำให้แบบว่าดู relax สบายตามากเลย และห้องน้ำห้องนี้นะคะ เราได้กั้นสัดส่วนนะคะ เป็นส่วนแห้งแล้วก็ส่วนเปียกตรงนี้เรามีการกั้นประตูกระจก temper ให้นะคะ เพื่อนๆสามารถอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำแล้วก็น้ำไม่กระเด็นออกมานะคะ แล้วเครื่องสุขภัณฑ์ที่เราใช้ตรงนี้ก็จะเป็นของ American Standard นะคะ ซึ่งมีความคงทนนะคะ แข็งแรงนะคะ มาพร้อมกับตรงนี้เลยเคาน์เตอร์ ล้างหน้านะคะของคอตโต้นะคะ ที่เราได้ใส่ทำปลั๊กตรงนี้ไว้ให้เพื่อนแล้วสำหรับใครที่แบบว่าอาบน้ำเสร็จ สามารถเป่าผมไดร์ผมตรงนี้หรือว่าสาวๆเนี่ยก็คือสามารถเอาเครื่องสำอางมาตั้งตรงนี้ เพราะว่าเรามีกระจกบานใหญ่เนี่ยแล้วก็แสงธรรมชาติแสงนวลๆอย่างเงี้ยให้เพื่อนๆได้แต่งหน้าในห้องน้ำได้เลยนะคะ ทั้งหมดเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะสรุปให้ฟังกันสำหรับห้องนี้อีกทีนึงนะคะ เป็นยังไงบ้างคะหลังจากชมโครงการแล้วก็ชมห้องไปนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเนี่ยชอบทำเลแถวๆนี้นะคะ เป็นทำเลที่ใกล้ทางรถไฟฟ้าเดินทางสะดวกทั้งทางบกและทางน้ำนะคะ ก็สามารถติดต่อเรามาได้นะคะ ที่ RARECONDO เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากเป็นเจ้าของที่นี่ง่าย ๆ มากเลยค่ะ เพียงแค่เพื่อนๆมีเงินเดือน 18,000 บาททำงานมาเกิน 1 ปีนะคะ หรือว่ามีการส่งประกันสังคมอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของห้องนี้ได้แล้ว แต่สำหรับใครที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ เพื่อนๆจะต้องมีการทำกิจการเนี่ยมาอย่างน้อย 2 ปี จะจดทะเบียนหรือว่าไม่จดทะเบียนการค้าก็ได้นะคะ ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นเจ้าของห้องนี้เหมือนกันค่ะ โดยห้องนี้ผ่อนเบาๆเพียงแค่ 8,000 บาทเท่านั้นนะคะ ถือว่าถูกกว่าเช่ามากๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยจะพาไปชมโครงการไหนนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นห้องในอนาคตของเพื่อนๆได้ก็คือติดตามกดกระดิ่งกด subscribe กด follow เราได้นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่
A few minutes later.
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากติดตามของเรานะคะ ว่าเราจะพาไปชมโครงการไหนในรอบหน้านะคะ ก็สามารถกดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามเราได้นะคะ ซึ่งห้องหน้าอาจจะเป็นห้องของคุณในอนาคตก็ได้ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย